สวัสดีค่ะคุณลูกค้าร้านลำโพงเครื่องเสียงลำลูกกาคลอง5นะคะ วันนี้พามาอัปเดตลำโพงอีกแล้วค่ะมีลำโพงเข้าใหม่นะคะวันนี้ มาดูกันค่ะลำโพงเข้าใหม่มีอะไรกันบ้างนะคะ เนี่ยมาแนะนำลำโพงให้ลูกค้าดูหน่อยเร็ว
อ๋อได้เลย ตัวนี้ B&W เข้าใหม่
ใช่ไหม มีอะไรบ้างคะ
ตัวนี้เป็น685 685นะครับตัวนี้685สวย อันนี้ B&W 685 Bookshelf
ค่ะ
เสียงดีฟังเพราะ ดอก6นิ้ว
ค่ะ เสียงนี้มาลองที่ร้านได้เลยนะคะมาลองที
ลองได้ไปฟังเสียงได้
่ ร้านเราได้เลยอยู่ลำลูกกาคลอง5ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น CDM7 CDM7 ครับ CDM7 สวยดอก6นิ้ว มีโดม อันนี้ผลิตที่อังกฤษนะครับ CDM7 นะครับ ตัวนี้สวย
ค่ะ
ออกห้างก็หลายแสนอยู่ ไปด้วยกัน เราลองตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น
ความสูงน่าจะเท่ากัน
ตัวนี้จะเป็น603 ST 603 ST สภาพ 100% เลยไม่มีตำหนิอะไรเลย 603 ST ผลิตที่อังกฤษนะครับ สวย ไม่มีตำหนิ ดอก 6 นิ้ว Kevlar ยางปกติเดิมๆ สวยสภาพดีมาก 603 ST นะครับ
โอเค
แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น BMW 601 601 สภาพ คลิปนี่มีใบเซอร์ด้วย 601 601 ผลิตที่อังกฤษนะครับ ตัวนี้ผลิตที่อังกฤษนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น 601 S2 อันนี้ 601 S2 นะครับ อันนี้ก็ผลิตที่อังกฤษนะครับ สภาพกริบใหม่เลย เป็น Kevlar ดอก 6 นิ้ว 601 S2 อันนี้ไม่มี S แล้วก็จะมีตัวนี้
ตัวข้างล่างก่อนก็ได้ค่ะเฮีย
แล้วก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นมอนิเตอร์
ตัวสีแดงๆนี่อะไร
silver นะครับ monitor silver XXT Silver นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น monitor silver XX
แต่สีสวยเนาะ
สีสวย สวยครับไม้สวย ดอก8นิ้วนะครับ ดอก8นิ้ว ตัวนี้หน้ากากจะเป็นแม่เหล็ก เสียงดีมากเลย พวกนี้ก็ผลิตที่อังกฤษนะครับ แล้วก็ตัวล่างนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็น แม่เหล็กเหมือนกัน อันนี้เป็น พาราเดมนะฮะพาราเดม ตัวนี้สวยของแคนาดานะครับแคนาดาสวยๆนี่หน้ากากเป็นแม่เหล็กเหมือนกัน
ตัวล่าง
ตัวล่างก็จะเป็น Kenwood ครับ Kenwood
อ่า
รุ่นLS 700ตัวนี้ก็จะเป็น JBL ตัวนี้นะฮะดอก8นิ้ว JBL ดอก8นิ้วรุ่นนี้รุ่น อะไรไม่รู้จำไม่ได้หรอก
อืม เดี๋ยวยังไงลูกค้าก็โทรมาสอบถามเอาแล้วกันนะคะ
โทรมาถาม
ค่ะ
สนใจก็โทรมาถามได้ครับโทรมาปรึกษาได้ นี่สวยสภาพดีมากเลย JBL รุ่นนี้นะ
ส่วนโบ๊ทของเราก็ยังมีอยู่นะคะ
โบ301เป็นยอดนิยมนะครับตอนนี้ได้มีสีดำด้วยนะครับ มี
มีสีดำ
สีดำด้วย
เข้ามาเพิ่ม
แล้วก็สีลายไม้
มีดำกับงานไม้
ตอนนี้ก็จะเป็น Elac ครับ เป็น Elac นะฮะ Elac เยอรมันนะครับตัวนี้ก็จะเป็น PHB เป็น center นะครับ
นี่ JBL นะคะ
มี JBL Control 1
มาดูซับกันดีกว่าค่ะเฮีย
มีซับวูเฟอร์เข้ามาเยอะเลยครับตัวนี้ก็จะ มีซับวูเฟอร์ ตัวนี้ก็จะเป็นพก12 นิ้ว พก12 นิ้วของ JBL แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น JBL 12 นิ้วเหมือนกันตัวนี้12 นิ้ว
ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะคะ
ตัวนี้12 นิ้วอันนี้จาโม่10 นิ้ว ยามาฮ่า10 นิ้ว ยามาฮ่าหลายตัวอยู่แล้วก็จะมีพก10 นิ้วฝั่งโน้น
อ่าฮะ ยังไงคุณลูกค้าสนใจก็โทรมาสอบถาม ราคาหรือรายละเอียดกับเฮียได้นะคะ
มีชุดแฮม home theater ของยามาฮ่าก็มีนะครับ ตัวนี้
อ๋ออันนี้ครบชุดใช่ไหมคะเฮีย
อันนี้ครบชุดเลยนี่มีแอมยามาฮ่าด้วยแล้วก็จะมี ถ้าเป็นคาราโอเกะก็จะเป็น JBL อย่างเงี้ย330นะครับรุ่นนี้จะเป็นคาราโอเกะนะครับ JBL นะครับ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ฮะนั่นก็จะเป็นโมเดิร์นช็อต หาง่ายครับที่จอดรถ
ยังเครื่องเล่นเฮียมีอะไรเข้าเพิ่มเปล่าคะ
ก็เครื่องเล่นก็จะมีพวก เครื่องเล่นซีดี เครื่องเล่นซีดีก็มีหลายตัวอยู่ครับที่จะเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นยามาฮ่าเป็นเดนนอนไพโอเนีย ยามาฮ่า ยามาฮ่า ยามาฮ่าแล้วก็มีพวก ออนเกียว นะฮะ อันนี้จะเป็นเครื่องเล่นซีดีนะครับอันนี้ก็เป็นชุดแปลง
โอเคโอเคค่ะ
AVR สอบถามราคาได้ 0897806126 ที่จอดรถกว้างขวางครับมาถามได้
ค่ะ ยังไงคุณลูกค้าก็โทรมาอีกทีนะคะที่ 0897806126 ค่ะร้านของเราอยู่ลำลูกกาคลอง5นะคะ เลยบิ๊กซีลำลูกกาคลอง5มาค่ะปักหมุดมาได้เลยค่ะบิ๊กซีลำลูกกาคลอง5ร้านเราจะอยู่ในครัวย่าเนยค่ะเลย
ง่าย
หมู่บ้านวราบดินทร์มานิดเดียวอยู่ศูนย์อาหารนะคะมีที่จอดรถกว้างขวางค่ะใครสนใจยังไงก็โทรมาได้นะคะ
ศูนย์อาหาร
เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าสินค้าเข้าใหม่เดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตให้ลูกค้าดูอีกทีนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ